สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับหน้าต่างสุนัขห้าห้านะครับ โอเค แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวช่วงตอนเช้านะครับ ช่วงตอนเช้านี่จะเป็นไงนะครับ อ่า นะครับ มันก็ดูภาพสวยงามมากขึ้นนะครับ อืม ดูไปดูมาภาพสวยนะครับนี่ครับ แล้วก็ผมมีก้อนเมฆด้วยนะครับ อ่ะ มันไม่ใช่สกุชชี่นะครับ มันเป็นเป็นก้อนเมฆนะครับ อ่า นี่ครับ แต่มันไม่ใช่สกุชชี่ มันเป็นก้อนเมฆนะครับ นี่ครับ อ่า เป็นตุ๊กตาเหมือนตุ๊กตานั่นแหละ เอามารีวิวช่วง อะไรนะตอนเช้า เออ ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ เวลานี้นะครับ เวลาหกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีแล้ว เออ ครับ ผมก็มารีวิวซะ อืม ผมมารีวิวนะครับ รีวิวช่วงตอนเช้าๆนะครับ ก็ผมจะบอกได้เลยว่าสังคมนะครับ สังคมไทยเดี๋ยวนี้นะครับ ก็อาจจะแย่ลงนะครับ ใน YouTube โซเชียล YouTube โซเชียล Facebook นะครับ เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันเลยดีกว่าครับ อืม เดินไปเดินมานะครับ มีห่วงยางแล้วก็ถ้าเราจะสังเกตภาพตรงนี้ให้ดีนะ นี่ครับ ภาพตรงนี้ เออ นี่ครับ ก็จะดูไปดูมามันก็สวยงามนะครับ อ่า นี่ครับ อ่า นี่นี่ตรงนี้แหละ เออ ตรงนี้ ตรงนี้แหละ เนี่ย ภาพดูภาพดิครับ ดูจากตรงน้ำให้ดีว่าจะเป็นยังไงนะครับ เออ สวยงามนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ โอเค อืม สวยงามมากนะครับ แล้วก็เดินไปเดินมา อ่า เดินไปเดินมาใช่ไหมเดินไปเดินมาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่นั่งนะครับ เราสามารถนั่งได้โดยทันทีนะครับ อ่า นั่งเสร็จปุ๊บ แล้วก็รีวิวนะครับ ครับรีวิวก็ประมาณเช่นนี้แหละเออ ประมาณเช่นนี้นะอืมลมก็แรงโอ้โห ลมก็แรงนะครับอืม ครับก็วันนี้ผมต้องจบเพียงกันเท่านี้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกด อะไรก็ได้ที่คุณสามารถกดขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ